แสดงยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์
อ่าฮะอยู่ตรงไหน
ค่ะคือจะถามว่าเรื่องการดื่มน้ำสุราน้ำเมาอย่างเงี้ยนะคะ
ว่าไง อืม
คือ อยากจะให้พระอาจารย์ชี้แนะให้นิดนึงว่า จะมีวิธีพูดหรือแนะนำกับคนที่เขา ดื่มซึ่งมันเป็นหนทางแห่งความประมาทนี่ค่ะว่า
อ่า
จะยังไงดีอันนี้ก็ถามเผื่อสามีด้วย <laughs> เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์เมื่อไม่นานมานี้ซึ่งเราก็เป็นห่วงคือดื่มแล้วค่ะสติแบบอุบัติเหตุ
อ่า อ่า
แต่ก็เป็นแค่ที่รถแต่ไม่ได้เป็นที่ตัวคน
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะอยากให้พระอาจารย์ชี้แนะให้นิดนึงอะค่ะ
ก็ทำส่วนอื่นไปก่อนสิ ทำส่วนอื่นให้ดี สรการนี้เนี่ย นะยังทุรพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันเนี่ย แต่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาตลอดราตรีอันยาวนานนะ นั้นในส่วนอื่นเราทำได้เราก็ทำให้ดีให้หมด สมาธิมีเวลาก็ทำเดี๋ยวมันจะช่วยดึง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 กันขึ้นมาเองนะ
ค่ะแล้วก็จะถามว่าน้องสาวนี้น้องสาวฝากมาถามว่า เขานั่งสมาธิไม่เก่งแต่เขาอยากทำทานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาไปวัดแล้วเขาเห็นตู้บริจาคให้วัดทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากจะถามว่าถ้าเขาทำบุญในส่วนนั้นหยอดตู้โลงศพเอ่ยค่าน้ำค่าไฟหรือตุ๊กตาอะไรที่วางตามวัดอย่างเงี้ยค่ะกับการให้ทานแบบให้อาหารแมวให้อาหารสุนัขหรือให้ทานกับคนจรที่เขานั่งข้างทางไม่มีกินอะไรอย่างเงี้ยอย่างไหนมันจะดีกว่ากันว่าเขา
อืม มีแค่สองอย่างให้เลือกกันเหรอ
<laughs> คือ
งั้นเอาพระสูตรปาริจาริยานุตตริยะไปอ่านดีมาก เอาหนังสือเรื่องทานเนี่ย ไหนมีไหมเรื่องทาน เอาหนังสือเรื่องทานไปอ่านนะ ในหนังสือเรื่องทานเนี่ยจะมีเนี่ยอนุตตริยะ6ประการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะการบำรุงที่ประเสริฐเนี่ยเป็นยังไง นะพระศาสดาตรัสไว้เนี่ยการบำรุงที่ประเสริฐเนี่ยเรื่องทาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วทานจะให้เนี่ยต้องวางจิตยังไง จึงจะนิพพานได้เอาเขาให้ทานนะดีแล้วแต่วางจิตให้ถูกต้องแค่นั้นเอง
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เอาสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วน่ะแต่คุณปรับนิดนึงปรับการวางจิตที่ทำมาเนี่ยหวังผลไหมล่ะผูกพันในผลไหมล่ะมุ่งการสั่งสมไหม
อืม
คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลไหมคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือเปล่าทำแล้วปลื้มใจสมนัตใจหรือเปล่าวางให้หมดนะ เหตุผลเพราะพระศาสดาตรัสอย่างนี้ก็เอาพระสูตรไปให้เขาดูนี่เอาเรื่องทานไป
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์
ขออนุญาตครับอาจารย์ครับ คือผมขออนุญาต สนับสนุนเรื่องการฟังธรรมะนิดหนึ่งนะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าทุกท่านหรือว่าคนทั่วๆไปปกติ จะไม่ค่อยได้พบศพหรืออะไรสักเท่าไหร่นอกจากว่า
อืม
มันเข้ามาถึงคนใกล้ตัวนะแต่ผมนี่มีโอกาสตั้งแต่รับราชการมานี่มันเป็นคือมีโอกาสได้พบ
อ่า อ่า
ได้เห็นนะเพราะว่าโดยหน้าที่ฮะ
ตลอดเลยใช่ไหม อ่า
ไม่ใช่สัปเหร่อนะฮะ ไม่ใช่สัปเหร่อนะฮะ คือเอาเป็นว่าสมมติว่าถ้าจะบอกว่าพบทุกอาทิตย์มันอาจจะมากไปเอาสักเดือนละครั้งหรือ2 ครั้งนี่นะ
อ่า
สมมติว่าปีหนึ่งก็ประมาณ 30-40 ศพ
อืม
30 ปีนี้ก็น่าจะเยอะนะฮะ30 กว่าๆเนี่ยนะ
อ่า อ่า
ผมว่าผมพบมาเป็นพันศพ
อ่า
คือเราก็ไม่ทราบว่าแต่ละท่านแต่ละ คนที่เสียชีวิตไปนั้นนะจะปฏิบัติธรรมหรือว่ามีเวรมีกรรมอย่างไรนะฮะ
อืม
โดยทั่วๆไปที่ผมเห็นไม่ว่าในปัจจุบันในตอนที่เห็นแล้วก็พอไปพบครั้งแรกแล้วตอนหลังเราก็ตามไปชันสูตรอะไรอย่างนี้นะ
อืม
คือสภาพศพโดยที่เห็นเนี่ยเกือบจะ 100% นะ
อืม
ก็คือมันก็คือแข็งดำ ถ้าสภาพศพพร้อมมูลก็ จะไม่ค่อยเห็นนะฮะ
อ่า
ที่เรามาคุยกันอยู่นี่นะผมก็ไม่ทราบว่าตอนที่เขาก่อนที่เขาจะตายหรืออะไรพวกนี้เขาฟังธรรมะหรือไม่หรือว่าในขณะที่เขาจะตายจิตเขาเป็นอย่างไรนะครับ
อ่า อืม อืม อืม
เอาสมมติว่าพันศพ ไม่เคยเห็นว่ามันสภาพมันจะเป็นอย่างที่พวกเราคุยกันนะฮะ
อ่า
แต่ ผมก็ มาสนใจเรื่องนี้หลายปีแล้วซึ่งก็มานี่บ่อยๆบ้างนะตามโอกาส
อ่า
ไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปพิสูจน์ในทางวิทยาศาสตร์หรืออะไรนะ
อืม
แต่ผมก็มาได้ยินจากที่นี่ว่าคือถ้าโอกาสหรือโอกาสสุดท้ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
คนอื่นผมทำไม่ได้เพราะว่ามันห่างไกลตัวเอง แต่สำหรับผมนี่โดยตรงนี้คือเริ่มจากพี่สาว
<laughs> อ่า
นะครับแล้วก็น้องชายพี่สาวนี่โอเคเขาสนใจธรรมะอยู่อันนี้ชัดเจนนะฮะซึ่งผมเคยเรียนท่านอาจารย์ทีมแล้วแต่น้องชายนี่
อ๋อ อ่า
ถ้าเป็น ผมเปิดธรรมะให้ฟังเขาจะเดินหนีถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เหมือนผีโดนข้าวสารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะบอกไม่ฟังแล้วครับพี่เดินเมาหัวทิ่มไปเลย
อืม อ่า
นะฮะแต่วันสุดท้ายที่โรงพยาบาลละเอ็ด ทีนี้ผมไปขออนุญาต แพทย์เขาก่อนว่าผมจะเปิดเทปให้เขาฟังได้ไหม เพราะว่าเขาน่าจะตายแล้วอะไรเงี้ยใกล้ๆจะตายแล้วนะ
อ่า อืม
พยาบาลเขาบอกว่าได้แต่ต้องอย่ารบกวนคนไข้ในห้อง ICU
อืม
ในห้องคนอื่นอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาไป ใกล้ๆที่หูเขาอะไรอย่างงี้นะครับ
อืม
ก็เป็นไปอย่างที่พวกท่านพูดกันนะฮะ คือสภาพศพก็ เหลืองนิ่มผมเป็นคนอาบน้ำอะไรแพทย์เขาก็ฉีดยาให้
อืม
เข้าห้องเย็นเข้าโรงเย็นจนกระทั่งออกมาก็คือ
เหมือนเดิม
สดใสนะฮะ
อ่า
เหลืองอลาม
นี่น้องชายเลย
นี่น้องชายนะพี่สาวนี่ไม่ต้องพูดถึงอะ
อ๋อ อืม
ชัดเจนนะฮะ
อืม
และนี่อีกคนหนึ่งไม่ใช่พิสูจน์แม่ผม93เนี่ยกำลังนอนอยู่นี่
อ่า
นะ เปิดเทปแต่ท่านนี่สะสม พูดว่าท่านสนใจเรื่องพวกนี้มาตลอดชีวิตซึ่งผมไม่ห่วงอะไร
อ่า
ผมก็เลยว่าจะยืนยันเหมือนกับว่า พันศพ ในหน้าที่ไม่มี
อืม
เห็นไม่รู้กี่ครั้งทุกวันนี้ก็ยังดูอยู่นะฮะไม่มีฮะ
อืม
พอไปวันที่หนึ่ง
อ่า
วันที่3หรือวันที่อะไรแหละวันสุดท้ายก่อนเผาผมก็ยังไปดูเลยเพราะว่า เหมือนกับว่าเราจะตอกย้ำ
อืม
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่อธิบายยากฮะ อธิบายยากเรื่องแบบนี้มันเหมือนแต่ว่าพิสูจน์มันก็ไม่ได้ว่าใครจะไปพิสูจน์มึงลองดูดิอะไรอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยว
อืม น่ะ
พ่อแม่เองเอาไปเปิดที่ว่าเกิดไม่ได้ขึ้นมามันก็ไปกันใหญ่นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าบุญกรรมแต่ละคนสะสมมายังไงนะครับ
เออ
อย่างแม่ผมนี่93แล้วท่านก็นอนติดเตียงแล้วครับท่านอายุมากแล้ว ท่านก็ผมก็เปิดเทปให้ฟังเท่าที่จะทำได้ แต่ถามว่า อารมณ์สุดท้ายจะได้ไม่ได้ผมก็ไม่ห่วงเพราะว่าถือว่า ท่านก็คงจะ มีบุญกรรมของท่านพอสมควรจะมีมากมีน้อยผมก็คงช่วยอะไรไม่ได้ช่วยได้เท่านี้
อืม
นะเท่าที่ทำอย่างที่ทุกท่านทุกคนกำลังมาสนทนากันตรงนี้เป็นการ เสริมนะครับเพราะว่าโดยอาชีพนี่เป็นพันศพไม่มีฮะ
อืม
อันนี้เราก็จะไปบอกว่าเขาไม่มีบุญก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าในแต่ละครั้งโดนยิงบ้างแทงกันตายบ้างอะไรอย่างนี้ฮะ
อืม
วัยรุ่นขี่รถผ่านกันแล้วก็ปืนไล่ยิงกันเวลามันสั้นมาก
อืม
เหตุผลแต่ละอย่างเนี่ยเวลาเราไปถามว่าทำไมเองไปยิงเขา เราไม่พูดถึงคนตายบอกมันขับรถผ่านหน้าผมแล้วเบิ้ลรถเสียงดังครับทั้งที่ไม่มี
อืม
รู้จักอะไรกันอย่างนี้นี่บุญกรรมแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับอันนี้
เนาะ เนี่ย
ขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณครับ
เนี่ยคนเราในสังคมตอนนี้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ฝึกกายวาจาจิตไม่ได้อบรมกันมาเห็นไหม แค่เบิ้ลรถเสียงดังใส่กันยิงกันแล้วเนาะ นะ เนี่ยศีลธรรมนะถ้าไม่มีในสังคมเนี่ยสังคมเนี่ยวุ่นวาย นะ นั้นการรักษาตัวเองเนี่ยเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วย ถ้าคนคนนั้นเนี่ยรักษาตัวเองด้วยการเสพคบธรรมะ นะเจริญให้มากซึ่งธรรมะเนี่ย เขาก็ระงับ อารมณ์ตัวเองใช่ไหมโอเคมันโกรธอยู่อะแต่ หยุดละกันพยายามหยุดระงับ อย่างน้อยไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ใช่ไหมอันเนี้ยผลต่อสังคมก็จะเกิดขึ้นทันทีคือ ไม่มีการเบียดเบียนกัน ดังนั้นธรรมะนี่สำคัญมากพอคนเราไม่เห็นความสำคัญของธรรมะเนี่ยเสร็จเลย สังคมจะเจริญขนาดไหนแต่มันเจริญไปด้วยความวุ่นวาย นะการแข่งแย่งการเบียดเบียนกันรังแกกันทำร้ายกันอย่างเงี้ย ก็เป็นความเจริญที่ ไม่สุขเต็มที่นะเพราะมันจะเบียดเบียนกันทำลายกันนี่เป็นอย่างนี้ ดังนั้นธรรมะมีความสำคัญมากนะ
ครับผมขออนุญาตครับโอเคครับอาจารย์ครับอยู่ตรงนี้ฮะอยู่ตรง
ว่าไง
นี้ครับผม
เสียง
ก็พอดีผมทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลฮะเพราะเห็นมา3 ศพแล้วฮะที่ผมเปิดพุทธวจนะให้ฟัง
อืม อืม
ทุกไม่แข็งเลยฮะมาตัวนิ่มอ่อนไม่เหลืองๆบางคนนี่ คือไม่ฟังธรรมะเลยอะแล้วผมก่อนที่เขาจะเสียชีวิตจริงๆเขาผมเอาไปเปิดให้ฟังเขาก็ตัวอ่อนนิ่มเหมือนคนนอนหลับ ญาติบางคนเขาบอกว่าเอ้าทำไมตัวยังกระตุกอยู่เลยยังไม่ตายป่ะเนี่ยมา เอามันก็ตายไปแล้ว <laughs> มันไม่หายใจแล้วอ่ะเขาคิดว่าเขายังไม่ตายอีกต่างหากเพราะตัวไม่แข็งเลย
อ่า อ่า
ทิ้งไว้2 ชั่วโมงค่อยมานั่นก็ไม่แข็งฮะ3 ศพแล้วที่ผมเห็นมาเนี่ย
อ่า
ยืนยันได้เลยครับผมฟังพุทธวจนะนี่โอเคเลยผมนี่พอเห็นก็ผมอย่างนี้เลยโอ้โหสุดยอด
นะ
มันใช่แล้วอ่ะมันใช่จริงๆที่เรา
ของโยมอยู่ที่ไหน
ผมอยู่โรงพยาบาลโรคทรวงอกฮะ
โรงพยาบาลโรคทรวงอกเป็นเจ้าหน้าที่ที่นั่นเลยเหรอ
ครับผม ครับผมเป็นที่ในวอร์ดเลยฮะอยู่ในตึกเลยครับผม
เหรอโอ้โหนี่พอกันเลยสองอาชีพนี้
ผมเอาไปเปิดให้ฟังทุกวันนี้ผมมีแผ่นซีดีของอาจารย์เอาไปเปิดให้เขาให้คนป่วยที่จะตายแล้วทุกคนได้ฟังหมดเลยฮะผม
เหรอ
มีเครื่องด้วยแล้วก็ ทุกวันนี้ผมก็เอาไปให้คนไม่สบายเขาเปิดฟังเขาก็ดีใจเขาก็ขอบคุณผมว่า
อ่าอืม
ได้ถ่ายทอดตัวนี้เขารู้